ครูตัวเปล่าละ
เดี๋ยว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 
คุณครูตัวเปล่าแล้วอะ
ครูไปไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ครูกลับมา
เดี๋ยว เราจะหนีเราจะหนี
คุณครู
อย่ามาอยู่กับกุ้ง
เฮ
แม่งเลยหนูติดจากเทอร์เรียให้กด
้ย
E แล้วปล่อยฮุก
อ๋อ
โซล่าไปขี้เหรอโซล่านั้นเดี๋ยวเราทำทางต่อก่อนละกันคิดเล็กเกาะต่อไปเกาะอะไรนะสกิปเบรก
ต่อไปคือเกาะหมู่บ้านค่ะเกาะนี่ค่ะเกาะมันคือเกาะหมู่บ้านก็คือมันจะอยู่ตรงบริเวณนี้
เกาะอ๋อเป็นบ้านนั่นเลยใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ยถ้าหากต่อเป็นทางแบบนี้ มันสามารถแยกออกไปได้สองทางเลยนะคุณครูแต่เขาทำบล็อกเอาบล็อกเล็กๆมาต่อกันให้ดูเป็นบล็อกใหญ่ได้สมจริงดีเนาะมันเหมือนโซลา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  ไม่อยู่ เฮ้ยโซลามาแล้ว
เฮ้ย
นี่แหละข้อดี
คุณกิฟโยนอะไรลงไปอ่ะ
นี่แหละข้อดีของการกินผัก
บล็อกทราย
ปล่อยออกมาหมดภายในทีเดียว
ทุเรศจริงๆเลยฉันเห็นภาพเลย
โซลากินโซลาขี้เสร็จแล้วเหรอโซลา
กิฟ
ทุเรศมาก
หมดแล้วสินะกิบเล็กพร้อมไหมโอเคต่อเลยกิบเล็ก
โอเคค่ะ แป๊บนึง
แต่ยังไง
ส่งมาเลย
หรือแค่โซนครูก็ได้น้องกิบ
ส่งมาเลยก็ได้มา
เฮ้ยไปทำอะไรกัน
เออส่งมา
โอเคโอเคโซล่า
ตัวเราอยู่นี่นี่ฮะหยุด กั้นหายใจไว้
อะไรวะ
ใช้พลังของ Stand สิพลังของ Stand อะ
ข้างหน้านี่มันเรียกไบโอมอะไรวะ
มันก็เหมือนถั่ว
มันเรียกข้างหน้านี่มันบ้านหรือเปล่า
อะไรเหรอ วิลเลจเจอร์ไง
ใช่
biome village
วิลเลเจอร์
ใช่ พอดีไหม
ไม่น่าพอดีขาดอีกนิดนึงมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรบินอะไรบิน
เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ชิบหายแล้ว
แม่งมาพอดีด้วยไอ้บ้าเลย โอ้ my god
อ้าวแล้วหนูมาเกิดก่อนน้ำแข็ง
พี่เผลอนอน พี่เผลอนอน เกาะน้ำแข็งเลย
ลืมไปว่าเวอร์ชันใหม่ถ้าไม่นอนน่ะมันจะมี
เออ
แฟนทอม
ตัวแบบนี้
อะไรหายไปบ้างวะ
คุณครูตายเปล่า
ยังรอดอยู่
ถ้าหากจะตายบอกแล้วนะเราเตรียม TP แล้ว
โอเค
แม่งเอ้ยแล้วคือหันมาคือกิฟเล็กกับโซล่าไม่อยู่แล้วเหลือแต่ลูก snowball วางอยู่อะ
โอ้ยโอ้ยอย่ามายุ่งกับกู
ครูถ้าบอก
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันคือ phantom
แฟนทอม
ถ้าเราไม่นอนหลายๆคืนมันจะคือฝันร้ายของคนที่ไม่ได้นอนคุณครูต่ออยู่ใช่ไหมเอางี้คุณครูกดออกเกมก่อนแป๊บนึง
เราอยู่ ได้
โอเคโอเคกดออกเกมนะกิฟเล็กกิฟเล็กนอนนอนนอนมันจะได้ไหมมันจะนับว่าครูนอนไหมทุกพวกเรานอนแล้วนี่
โอ้โห monster ชาติชั่ว เล่นตอนทีเผลอ
เออพวกนายทำเกาะกันใหม่นะครับ
มันเป็นอย่างเงี้ยอีตัวเนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เคยเจอค่ะจริงๆ
เฮ้ยกิ๊บถอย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 
เฮ้ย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 
มันเริ่มมาตอนเวอร์ชั่นใหม่เลยแหละ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
อย่าตีอย่าตีอย่าตีถ้าไทยทีพีมาบอกนะ
แป๊บนึงนะคะหนูทำอุปกรณ์ครบมือก่อน
ภาพมันยังติดตาอยู่เลยมันเหลือแต่ snowball ก้อนเดียว
เออ
คือทิ้ง
โอ้ยที่นี่มีแต่โจรอ๋อน้องๆบอกเราอยู่นะว่าโอ้ย
ว่า
บอกว่าโจรอ่ะ คือถ้าหากว่าเราฆ่ามันอะเราจะมีค่าหัวใช่ไหมแล้วค่าหัวเนี่ยมันจะแสดงก็แล้วมันจะมาเป็นเว็บๆก็ต่อเมื่อเราเข้าเราอยู่ในหมู่บ้าน ถ้าเราไม่เข้าหมู่บ้านถ้าเราตีข้างนอกเขตมันก็จะไม่มีเวฟมา
อ๋อ โอ้ย อ๋อโอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
ระวังนะคุณกิฟต์ระวังนะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ช่วยดึงผมกลับไปด้วยเก็บไว้ดิ
โอ้ my god โอ้เราอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยโอ้ my god
เออดิ
ใช่สิ
ตายแน่แน่เลย
ไปเลยเลยเลย กลับดึงเรากลับไปก่อน
โอ้ย
ไปไหม
มายังมายัง
ยังไม่มาเลยคุณพิมพ์หาใครวะ
มันไม่มีจังหวะให้เราพิมพ์เลยอะ
พี่ต่อบล็อกหลบก่อนมีบล็อกไหมไม่ก็แบบขุดหาที่ซ่อนนะแล้วก็หมกตัวอยู่นั้นนะ
ครูช่วยที
อะไรช่วยไง
มายังมายังครูรีบๆมาได้ไหมครู
คุณหลงทาง
ไม่เราทีพีไม่ได้อะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเรารีบไปแล้วกันอะ
วิ่งเลยคุณครูสองเกาะเนี่ยโอ้โห
โอ๊ย
โอ้เช็ดเคสองเกาะด้วยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอ้
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
my god โอ้โหสปาวบ้านก็มีสปาว
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปรอแป๊บรอแป๊บ เฮ้ยแม่งอะ
แอปเปิลทองมีหรือเปล่าเราเอามาไหมเนี่ยโอ้ my god โอ้เลือด regen สิลูก
โอ้พูดถึงแอปเปิลทองร่วงหายหมดเลยโอ้โห
แม่งเอ้ย
อย่างเศร้า
ไม่เป็นไร ทำใหม่ได้อยู่
ทำไม TP ไม่ได้อะ ทำไมเรา TP ไม่ได้อะ
ไม่ทองหมดแล้วเหรอ
แล้วแม่งไม่มีบล็อกอยู่ใน
โอ้โห
อัน
ตัวเลยจะเปิดหยิบมายังไงวะเนี่ยโอ้ my god
อันเชิญได้แล้ว
อัญเชิญด้วยนะ
สถานเชิญ
พอกันที ไม่ไหวละ
โอเคเราได้บล็อกแล้วได้บล็อกแล้ว โอ้ย safe zone ก่อน
โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเราเอาของก่อนนะแป๊บนึง
ตายแล้วนึกว่าจะตายซะแล้ว
เดี๋ยวนะคุณครูเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย
ก็ต้องใช้วิธี creeper ล่อนี่แหละ
กระดูก
creeper มันไม่ได้ไปหาคุณครูมันมาหาหนูเนี่ย
เอาเหรอ
โอ้ยมีประตูบ้านด้วยอ่ะมีหน้าต่างประตู
เออ เออ
โอ้หลบไป
ว้าว
ช่วยด้วย
เพิ่งเห็นเนี่ยโอ้โหเสาซอส
ช่วยด้วย ช่วยตี
เดี๋ยวไม่
โอ้
creeper หน่อยค่ะ
ติดอยู่ในบ้านติดอยู่ในบ้าน
แม่งเยอะแล้วลุยคนเดียวคือแบบวิ่งวนเมื่อกี้เราวิ่งแบบ <laughs> โอ้ยอย่างเยอะเลยข้างบนมีอีกเนี่ยสปาวอ่ะรู้สึกมันน่าจะมีแน่ๆเลยอ่ะ
อุ้ยมันลงมาเดี๋ยวเราไปเคลียร์โอ้ยพี่
ถอยถอยถอยเราไปเอง
มีไหมมีไหม
นี่ไงสปาว
ว่าแล้วมันเยอะแปลกๆ
เรียบร้อย
โอ้มีน้ำยาด้วยเหรอ
โอ้
ยาอะไรอย่าง
วิธนูเพียบเลย
ประเด็นคือเรายังไม่ตายได้ยังไง
คุณโคตรแข็งแกร่งและสตรองมาก
โอ้อย่างงี้อยากตาย
นั่นน่ะสิ
ยิงมาดิแล้วว่ายิงโซล่ายิงเราไม่ตาย ขุดเข้าไปกันเถอะ
เอาอีกแล้วเหรอ
รอบนี้กล่องน่าจะอยู่ข้างในอ่ะน่าจะง่าย
เราจะขุดเรือแล้วต่อเดินขึ้นไปอ่ะ
ใช่ใช่กล่องน่าจะอยู่ข้างใน
ก็ต้องขุด
ขุดเลยเอออย่างนั้นแหละโซล่า
ดิน
เออเป็นไง
กอกกอก
ก๊อกก๊อกน็อกน็อกโอ้เจอบ้าน
เราเหมือนเป็นมดที่แอบเข้าบ้านคนเลยค่ะ
เจอบ้านกูเจอบ้าน
อุ้ยมีเตียง
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
น่ารัก
โอ้ยแล้วก็มี
เออ
มีเหมืองด้วยนะ
โจรค่ะ
ถอยถอยถอยเออ
ในบ้านเขาเนี่ย
ทำไมเขาชอบส่งโจรมาสู้พวกเราวะ
ฮะบ้านตุ๊กตา
เอ๊ะ
บ้านเลยเหรอ
บ้านตุ๊กตาเหรอ
เธอมีบ้านตุ๊กตาอยู่ด้านในนี่ด้วย
ฮอตมีนี่ว่ะ
โห
เฮ้ยมีคนด้วยนะมีคนอยู่ในนี้ด้วย
แล้วเรารู้แหละ
สวัสดีค่ะ
ไหนไหนไหน
คุณเป็นมิตรหรือไม่
ให้คุยด้วยนะ
ที่นี่ก็คือหมู่บ้านโจรเอ้ยไม่ใช่ปราสาท
เฮ้ยมีสมุดเต็มเลย
เออมันชื่อว่าพิล่าหนูไม่
ที่นี่ก็คือปราสาทโจร
เฮ้ยน้องกิฟต์สมุด
แน่ใจอ่ะ
ใช่มีสมุด
โด
อ๋อ
เอ้ยโดตอนนี้พี่ห้ามตายแล้วค่ะ
ที่นี่คือปราสาทโจรเป็นที่อยู่ของพวกโจร
อ๋อ
แล้วโจรพวกนี้ไม่ทำอะไรเราอ่ะอันนี้โจร
นี่เนี่ยปราสาทโจร
เพราะว่าเขาเป็นชาวบ้านโจร
พวกนี้ไม่ทำอะไรเรา
ว่าอย่างนี้แล้วกัน
อ๋
อ๋
อ่ะชาวโจรมาเถอะ
อ
อเป็นชาวโจร
งั้นก็ฆ่าทิ้งก็ไม่ผิดสินะ
เดี๋ยวถ้า
อาจจะ
โอ
ขืน
แบบไม่ได้อยู่เวลางาน้ก็ได้
โจรพวกนี้คงจะสงสัยเอ๊ะอีพวกนี้มันใครวะเข้ามาทำไม
แต่ไม่เป็นไรพวกแกคงไม่ได้เกิดแล้วแหละ
เป็นโจรหน้าใหม่เหรอ
เฮ้ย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 ทำไมถือขวานมาอย่างนั้นเฮ้ยไปตัดเฮ้ยโว้มีจอมเวท
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดีว่ะ
มันเสกวิญญาณได้ด้วยป่ะ
ฮะ
เอาดิเอาดิ
เมื่อกี้มันเสกอะไรไม่รู้ขึ้นพื้นมาค่ะ
โจรจอมเวทโจรจอมเวท
เออมาเสกมาเสกเออนั่นแหละดีดิ
ตายเรียบร้อย
เสียงอะไรวะ
โอ้ย
มาไม่ทัน
เสกปีศาจวิญญาณออกมาดิ
โอ้เคยเห็นมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๋
สคริปต์หนึ่งอะแต่จำไม่ได้คลิปไหน
อุ้ยแมว
อุ้ย
แมว
แมว
เหมียว
แมว น่ารักยังทำเสมือนใช่ไหม
แมวยักษ์
เออแมวน่ารักน่าเอ็นดู
ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยได้จากโจรจอมเวทนี่เอง
ตุ๊กตาไหน
เป็นตุ๊กตาวูดูถ้า
ให้พี่กิ๊บดูไป
อ๋อ
ตายแล้วมันจะคืนชีพทันทีถ้าถือนี่อยู่
อ๋อ
อ๋อ
เออจำได้จำได้
เอาไปเดี๋ยวตายแต่ตกตายอันนี้ไม่รู้เกิดไหนนะ
กดตกตายไม่น่าเกิดแน่เลยหูข้างนอกอะไรอ่ะอ๋อโต๊ะปรุงยากับโต๊ะเอนชานยักษ์
บ้านโจรน่าจะมีแค่นี้มั้ง
บ้านโจรคือบ้านตุ๊กตาเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอาเหรอโอ้ย
อ้าว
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 อะไรวะน่ะ
เฮ้ย
ตัวไหนอ่ะครู
โอ้ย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 พวกตัวถือขวานนี่มันน่าจะเป็นยามคิดว่า
เดินมาฆ่าปุ๊บตายเลย
อยู่ไหนอะโซละเดี๋ยวไปช่วย
ตายไปแล้ว
ไหน
โอเค
เดี๋ยวฉันไปเอาของก่อนโซล่า
มาแล้วโซล่าเรามาช่วยแล้วโซล่า
โอ้ยมันไปหมดแล้ว
โซล่าโซล่า
อ๋อนี่ไงมันมีเจอแล้วมันมี
โซล่าโดนตีตายให้ดูหน่อย
ทุเรศ
อ๋อมีสปาอยู่นี่
เฮ้ย ไปข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่างข้างล่างมันมีพวกไอ้นั่นอยู่
ตกลงข้างบน ข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่างคืออะไรวะ
โอ้โหก็ตอนนี้กำลังโอ้โหเนี่ยไงโอ้โหโดนเดี๋ยวข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย
อ๋อโอเค
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันน่าจะมีสปาอยู่ดิหาก่อน
โอ้ย
คุณครู
โทษทีโทษ
เดินตัดนะ
ของคุยนี่ของคุยนี่
ทีพอดี ไม่คือวาร์ปมาไงก็เลยแบบเจอตรงนั้นพอดี
อ๋อว่ามา นี่น่าอาจจะไม่ใช่กล่องก็ได้แต่แบบให้เรามาเดินเฉยๆอะ
ไม่หรอกพี่เจอจุดที่น่าจะมีกล่องแล้ว แต่มันไม่ได้อยู่ในนี้
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงโอ้
ห้องดอกไม้แล้ว
เอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวโอ้
แต่เราสำรวจดีกว่าไหนๆก็มาละ
ใช่ใช่
โหโดนอีกแล้ว
อ้าว
ทำไมครูตายแล้ววะ
โอ้ย
ไม่นะ
แม่นเกิน
ไม่ อะไรนะฮะ
นี่ตบหน้าแม่งเลยมันไส้
นี่ทางนี้ทางนี้ใต้เตียงก็มี
ไหนไหน
เอ้ยพุทธกีบ
โอ้ย อะไร
คลังสมบัติ
ตาย
ฮะ
แต่มันว่างเปล่าทุกกองเลยชิบหาย
อ้าวแม่งเอ้ย
อ้าว ทำเสียงซะตกใจเชียวอ๋อแต่มันกล่องนั้นว่างทุกกล่อง
ฟังเก็บของ
กล่องคลังโซล่าที่สำรวจทั่วเลยเนี่ยในขณะที่คนอื่นเขากำลังจะตาย
ก็ไม่ก็หาสปอนมันอะไม่รู้ว่าสปอนอยู่ไหนบ้าง
ใช่โซล่า
โอเค
วิ่ง
ทำ shortcut ไว้เลยกันตรงนี้
ใครมีน้ำไหม
เยี่ย
โอ้ยระวังนะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ลงไปดิโค
ไม่มีเลเวลไม่กลัวละ
ใจเย็น
ฮึบ
creeper รออยู่แล้วเฮ้ยเจอกล่องอีกด้วย
ไอ
นั่นไงว่าแล้วเชียวแต่ไม่แน่ที่เนี่ยจะมีกล่องมากกว่าหนึ่งก็ได้นะ
เหมือนมัน ไปเหมือนมันช้า
มาแล้ว อึ๊บเอ้ย ไหนกล่องนี้
เกาะไว้ฟาร์มเหล็กกับ redstone
กล่องนี้มีอะไร
นี่กล่องที่เท่าไหร่ของเราแล้วนะเนี่ย จำได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ดีกว่าตรงนี้
<laughs> เข้าไปไม่ได้อ๋อแน่ทางโน้น
ตรงไหน
เอา
เดี๋ยวได้นะ
เหมือนจะเป็นก้อนทองปะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ปาอี
แฟรี่
ย
จิ๋ว
สปาอะไรนะ
จิ๋วแต่แจ๋วค่ะอีบินได้เนี่ย
แฟรี่
กินได้
อ๋อ
จิ๋วแต่แจ๋วเหรอจิ๋วแต่แจ๋วเหรอมึงอะ
อย่างไร
ก้อนทองเหรอใช่ปะ
ใจเย็นใจเย็น
ก้อนทองอะค่ะน่าจะแล้วก็
ใช่ที่พื้น
ก้อนอุ้ย
pickaxe ทองอีกแล้ว
คือก้อนทอง
ก้อนทองแบบหนาๆเหรอทำไมถึงอันนี้ถึงได้หนาจังโอ้ย
ได้เพชรอันหนึ่งด้วย
มันมีสองก้อนมันมีสองก้อนวานซ้อนไง
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนทางซ้ายนี่ก็ pickaxe ทอง
ใครกินอาหารบอกนะจ๊ะเดี๋ยวแบ่งให้
ครับผม
ทุกก่อนมีแอปเปิลก็น่าจะให้เอาไปทำแอปเปิล
ได้
อ๋อนี่ไงแล้วก็ขุดทองด้วยเลยแล้วกันจะได้เผื่อทำ
ทองแหละ
เผื่อต้องไปสู้อะไรที่โหดกว่านี้จะได้ทำแอปเปิลทองที่แบบแอปเปิลทองที่เป็นบล็อกทองอ่ะ อึ๊บกล่องมาดีหูกล่องเวนมาก
ทำไมมีอะไรดีๆ
กล่องมีเนื้อซอมบี้อยู่เต็มกล่องเลย
แม่งเอ้ยทุเรศ
อิ่มอร่อยในพริบตา
มีใบไผ่ให้แท้เด้อ
เนื้อซอมบี้
ปะ หมดแล้วเนาะน่าจะหมดละทางนี้
ป่ะ
อยู่อาหารนะบอกขออาหารหน่อยครับ
อ่ะได้ครับได้ครับได้ครับ
ส่งมาครับโอ้โหขอบคุณมากครับ
แต่พี่ว่าข้างบนอาจจะมีอีกนะเนี่ย
เออพังยาก
มันจะมีไหมคิดว่ามันจะมีไหมเพราะมันมีบันไดทางขึ้นด้วยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลงมามีหนึ่งกล่องข้างบนน่าจะมีอีกหนึ่งกล่อง
ลองดูไหมฮะ
ทำไมบันไดนี้ถึงปีนขึ้นไปไม่ได้นะ
มัส
ก็มันใหญ่ไปไง
นั่นนะสิ
เศร้าจัง
เราเป็นแค่มดไงฮะ
มดปลวก เฮ้ยได้ไงกล่องจริงด้วย
ไหนคะ
ไหน
อยู่ชั้นหนังสือ
ทำหนังสือ
ไหน
นี่ไงดูนี่นี่นี่เงยหน้ามอง
เออใช่จริงด้วยค่ะ
เออจริงด้วย
มา
ก็ต้องปีนขึ้นไปใช่ไหม
ว่าแล้วว่าเขาจะทำอะไรให้นี่
วิธี ให้อลังเกาะมันอลังจริงนะคะเนี่ยเกาะเนี้ยพูดถึงอะ
ใช่อลังมากเลย
ก็มันอารมณ์เหมือนเข้ามาในบ้านคนแบบปกติแต่ว่ามัน
ใช่
แต่ละคน
ใหญ่ใหญ่
กล่องในบ้านคนก็ไม่น่าจะมีกล่องเดียวอยู่แล้ว
ตรงไหนนะ
ใช่ อึบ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 แล้วพวกนายเก็บไม้ไว้นะเผื่อจะอุ๊ย โอ้โอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เกือบ
เออ
ฉันมาถึงข้างบนแล้วนะแต่ไม่มีที่ยืนนะ
โซล่าอยู่ที่ข้างบนนี่คือยังไงตรงไหน
เนี่ยเงยขึ้นมามองดิ
อ๋อเห็นละโซล่าโซล่ากดชิปแล้วคนอื่นจะเห็นไหมเล่า
อะไร เออ
เออ
ไอ้บ้าใครจะไปเห็นกันนายวะขึ้นไปได้ไงวะน่ะ
ก็ต่อไม้ขึ้นตรงๆเลยไง
ต่อไม้มา
และขึ้นก็ไม่บอกเรา เราต่อทางขึ้นมาเสียดายไม้ไหม
ชั้นสองที่ว่านี่ฉันว่ามันไม่
เสียงอะไรอะ
มีนะชั้นสองมันคือ
บ้านไข่ไปแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
พี่หนูได้ยินเสียงอะไรจากในเนี้ย
แต่ในกล่องแหละ
เนี่ย
เฮ้ยเสียง
เออเนี่ย
ฟังดีๆ
อะไรจากในกล่อง
ในกล่องในกล่อง
ฟังตรงนี้
เนี่ยในกล่องเข้ากล่องไปเลย
ก็ขุดเข้าไปสิ
เออ
ได้ยินเสียง
ขวาน
เฮ้ย
แบบเสียงแบบฮอ
ขวาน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 
ทำไมมันเป็นน้ำอะทำไมในกล่องมันมีน้ำอะ
หนูได้ยินเสียงแบบฮอน่ากลัวมาก
โอ้โห
เฮ้ยว้า
ตัวนี้นี่เอง
โอ้ my god
เอ้ย แม่เอ้ย
โอ้โหอย่าบอกนะสปาวัว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
คุณกิ๊ฟไปคุยกับมันดิ
เออคุณเบื่อคุณคุยกับมันรู้เรื่องอ่ะ
มอ มอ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 คุยไม่รู้เรื่อง
คุยไม่น่า
เออ
เลยมันไม่ใช่วัวมันบอกว่ามันเ
รู้เรื่องอ่ะ
อ้าว
ป็นแฟนโซล่า
เดี๋ยว
ทุเรศมากเลยนี่ถ้ากล้าวะกล้าว่ากี้เหี้ย
ไม่ใช่กี้
โอ้โหอันนี้นี่เอมเมอรัลด์อะไรก็ไม่รู้
ตายตายตาย
รู้สึกมีถังน้ำกับมีอะไรครับมีดาบหิน
ดาบเหล็ก ดาบหินเหรอเออหิน
แล้วก็อันนั้นอะไรอ่ะ
stick
สติ๊กเหรอ
ติ๊ก ติ๊กค่ะติ๊ก
ที่พื้นนี่ stick เลย stick อย่างเดียวเลย
อ๋อ เกาะหนึ่งไม่น่าจะมีเกินสองเนาะ
ไม่มีเกินไม่มีเกินสองนะคะหนูเช็ค
จริงๆอันนี้ฉันว่าเขานิยามให้มันเหมือนเป็นของที่เจ้าของบ้านเขาเก็บมามากกว่า
ไปก็ออก
เมฆ มันทะลุกล่องมาเนี่ย
แต่ว่ามันมีบันไดขึ้นเนาะแต่บันไดยาวๆอ่ะแล้วว่ามันอาจจะทางหลอกวะ
บันไดนั่น น่ะมันพาขึ้นไปหลังคาดูจากตรงนี้ก็เห็น
หลังคามีอะไรไหม
เออจริงด้วยราคาข้างบน
ไม่น่าจะมีนะ
อยากจะมีอีกอะเนี่ย
ไม่มีเนาะไม่น่ามีเนาะ งั้นก็ไปกันกลับบ้านเราไปดูว่าเกาะต่อไปคืออะไร
หลังโซละ โอเค
แต่เกาะเริ่มอย่างที่กิเล็กบอกเลยนะเกาะยิ่งเริ่มจะโหดขึ้นเรื่อยๆว่ะ
อยากขึ้นเตียงเหรอคะ
ใช่ เฮ้ยเตียงมันต้องนิ่มสิโดดลงไปมันต้องนิ่ม เชื่อมั่นในเตียงสิเกบุริ สองดวงเจ็บแต่สองดวง
เจ็บไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณครู
อะไร
โอ้
อยากบอกว่า
อันนี้คือแบบ
ไม่ต้องบอกก็ได้นะครู
อันนี้คืออุบัติเหตุจริงๆ
เคยยังครู
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว คุณจะผลักผมล่วงไปทำไมตายอีกรอบ คุณจะเห็นบอกความผิดพลาดผมเหรอไฟกันเลยดีกว่า
ถึงแล้วเรียกเราด้วยนะ
โอ๊ยไม่ทัน
อ่ะคุณครูมาใหม่มา
หย่อนน้ำแล้วเหรอ
กินแล้วหย่อนน้ำใหม่กินแล้วหย่อนน้ำใหม่
แม่งเอ้ ย
คุณครูมาใหม่ใหม่อันนี้มีน้ำแล้วมีน้ำแล้ว
ทุเรศมาก
ไปเลยน้ำ เอออย่างนั้นแหละครู
โอ้คุณพระคุณเจ้า ผมขอบคุณพวกคุณจริงๆเราถึงใจสุดๆ
มีโจรชาวบ้านยืนมองแบบอะไรของพวกแกน่ะ
ประเด็นคือคุณครูโดนอะไรนะโดนเขาฆ่าแบบ <laughs> นั้นไป 3-4 ทีร
ครูส่งเพื่อนเราไปช่วยอ้าวเพื่อนตาย
อดทีเดียวขอบคุณเลย
เราส่งเพื่อนเราไปช่วยแล้วคุณครูเมื่อกี้แล้วเขาตายไปแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหรอ
ปะ
คุณครูเงยหน้า
ฮะ
คุณครูเมื่อกี้เงยหน้ามองหรือเปล่าตลก
เออ
ไป
อนาถชีวิต
กลับบ้านกลับบ้าน
เออกลับบ้านดีกว่าค่ะเราไม่ลืมอะไรใช่ไหมคะ
ที่
ไม่น่าลืมอะไรนะ
เรา
ไม่น่าจะลืมอะไรแล้วล่ะ
ไม่น่าจะลืมอะไรใช่ไหม
อะไรอะโซล่า โซล่าลืมอะไร
เมื่อกี้ที่ตกลงมาตายนั่นนายใช่ปะ
แล้วโซล่าลืมอะไรเล่า ตกลงโซล่าลืมอะไรวะงงไปหมดแล้วเนี่ย
Let's go
อ่ะ
<laughs> ลืมคุณครู
ฮะ
ลืมกู้ของเหรอตัวละ อ๋อลืมตู้
แล้วโซล่าอยู่ไหน
เออโซล่าอยู่ไหน บ้านโจรแล้วไปทำอะไรในบ้านโจรเล่า
อยู่กับแมว
ทุเรศมากไปอยู่ทำไมกับแมว
โอ๊ยเฮ้ยระวังนะข้างล่างอ่ะ มันมีไอ้นี่อยู่อ่ะ
อะไร
ไอ้โจรถือหน้าไม้อยู่อ่ะ โอ้แก
ส่วน500
เอ้ยไม่กล้ากลับกูกลับกันดินำ
ใช่ ผมเป็นคนสร้างเองผมกลับเอง
ของเต็มตัวตุ๊กตาฮูดูก็ไม่น่าใช้กับเราได้ตอนเนี้ยถ้าหากตายอ่ะคุณครูไปถึงไหนแล้วคุณครู
คุณครูไป
กำลังเดินอยู่
คุณครูเป็นแกหรือเปล่า
รอให้ถึง
คุณครูเป็นเกย์ไม่เบาคุณครูนั้นโคตรจะเกย์
ไอ้นั่นกัน
คุณครูหำยาวเลยนะดู
โอ้โห
เดี๋ยว
ไม่น่า
แม่งเอ้ย
แม่งเลย
อ่ะเสร็จเรียบร้อย เฮ้
Yeah
ย
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอันต่อไป
ไหน อันต่อไปคืออะไร เฮ้ยกิบเล็กไหนๆเราก็ได้สมุดมาแล้วหนังสือมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาพับห้องสมุดแล้วทำโต๊ะชาในช้าเลยเนาะ
ครับเลยดีกว่าค่ะ
เออ
หนูตัดไม้เผื่อไว้พวกพี่ต่อเกาะด้วยนะ
ดีมากพี่ก็ตัดไม้เผื่อไว้ให้ทุกคนต่อก่อนเหมือนกัน
โอ้ อย่างเยอะ
เออได้ไปเยอะอยู่นะเนี่ย
แค่นี้ก็ได้นะ
เยอะมากเลยเนี่ย
แล้วเหมือนโซล่าได้ลาพิษมาแล้วใช่ปะ
ได้เหมือนจะได้มานะแต่ได้เลาะมาหรือเปล่าวะ
นี่ไง
มีอยู่21แล้วก็
21
โอเคอันนี้นะ
43
โอ
เออเรา enchant โก่งเกาะไปเลยไหมเฮ้ย
้ เออ
เอ็นเลยไหมคะแล้วก็ซ่อมด้วยเดี๋ยวก่อน
เอ้ย
มัน
เอ็นหนูขอซ่อมก่อน
ซ่อมแล้วมันใช้เวลไหมอ่ะ
ซ่อมใช้ใช้เวล
ต้องใช้เวลดู
เอาไงอ่ะหรือว่าครับเอ้ยเพชรเราเยอะแล้วครับใหม่เอาเลยดิถอดกล่องถอดเกาะชุดใหม่ไม่ใช่ว่า เราครับถอยชุดเกาะใหม่เอี่ยมไปเสร็จแล้วก็ไปเดินตกเหวตายอะไรเงี้ยไม่เอานะ
อันนั้นเนี่ยเป็นผมคนเดียวแล้วล่ะ
โอ้พี่อย่าพูดสิหนูน้ำตาจะไหลทุกครั้งเลยที่เดิน
เราต้องไม่ตายนะเว้ย
น้ำตาจะไหล
แล้วนอนกันยังคะเดี๋ยวไนท์แมร์มาอีกอะไรเงี้ย
เออเอามาเช้าแล้วจะ
เออว่ะ
มัน
นอนไงอ่ะ protection
เจอแบบ last protection ชิบหาย
โห protection เน้น protection นะจ๊ะ
เน้น protection จะดีที่สุด
ครับ
โอ้ได้ fortune เอาจะเอาไปทำอะไรวะ
Wish Fortune
ไม่ใช่เว้ย
คนละอย่างแล้วเว้ย
คุณครูทำชุดเกราะใหม่ยังหรือว่าคุณครูอ๋อคุณครูขึ้นมาเกราะใหม่อยู่แล้วเพิ่งตายนี่เนาะ
ใช่ใหม่ยกเซตเลยแหละ
โซล่าก็ใหม่ใช่ไหม
ไม่มีเลเวล พอที่จะครับ
อ้าว
ทำไมอ่ะ
อะไรได้ เลเวลแค่15
ก็เวลหนึ่งไง
โอ้โหนี่จูเลเวล
ครับของเวลหนึ่งก็ได้โซล่าครับไปก่อนขาด3เวลเราเก็บเวลกันสักนิดนึงไงไหมหรือยังไงดีวะ
ปกติ
หนูก็จะไปเก็บเวลที่เกาะเอตรงนี้เลยค่ะ ไปไหมฮะ
ไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เราเคยไปขุดเพชรกันอะ
ไป เพราะมันขุดตรงนี้ปุ๊บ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 ก็ได้เวลแล้วนี่
Yeah
ไปครู
ขุดตรงไหนอ่ะ
แต่
โอ้ย
จำไว้เลยนะห้ามตกตาย
ใช่ใช่โซล่าห้ามตกตายใช่ไหมแกแหละ
พอพี่พูดห้ามตกตายหนูก็ตกทันทีเลยค่ะ
ไฟไม่มีเลยตรงนี้โคตรมืด
จ้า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 
Thank you
เพราะคุณครูชอบร้องเอง
แต่จะมาแย่งเก็บด้วยกันทำไมเนี่ย
ขี้เกียจขุดเองไง
คุณกิฟ
ขี้เกียจขุดเอง
EFT แชร์โซล่ารู้จักว่า EFT แชร์
โปเกมอนอะเอพีแชร์
โอ้นี่มันไม่ใช่แชร์นี่มันแย่ง
เอาเหรออ๋อเรียกว่า EFT แชร์
เออก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวพอมืดเราก็จะได้นอนกันจะได้อย่างน้อยก็กันไอ้นั่นได้ใช่ไหมล่ะ
เออกันแบบว่าไอ้ปีศาจบินบินมาเออ
เออแล้วทางมาเอาเวลก็ดูเป็นการกลับบ้านที่ปลอดภัยมากเลยนะ
ใช่ครับผมโดยเฉพาะไอ้ขอบกำแพงที่กั้นไว้นั้นปลอดภัยที่สุดแล้วที่กิฟได้ทำเอาไว้
เฮ้ย คลิปเราเดินกลับมาเว้ยเราเห็น creeper มันตกมันมองหน้าเราแล้วมันก็ตกใจกระโดดตกโลกไปเลยอะ
ฮะ
เห็นไหมน่ากลัวกว่า creeper ก็พี่แล้วค่ะ
นี่มันกลัวคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่งเอ้ย นี่แน่
นี่ถึงกับไปบวกกับมันเลยเหรอ
บวกกับซอมบี้จ้ะ โอเคเสร็จละของเราโอเคแล้วเราก็ เอาธนูมา enchant นี่ยอมเสียอีกหนึ่งเวลเพื่อตั้งชื่อธนู
โอ้โห
ทุเรศมาก
ต้องตั้งชื่อธนูอะไรแบบพี่เลนแปลกๆแน่ๆ
ไม่อะเขียนว่า Gibpuri เฉยๆคุณครูลองตาย
อ๋อ
โดยเราดิเราอยากรู้ มันจะขึ้นว่า Gibpuri
เราไม่อยากตายเดี๋ยวคุณเนี่ยเราขี้เกียจมานั่งเก็บเวลใหม่เสียเวลา
เฮ้ย
นอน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 
กิฟเล็กกลับมายังกิฟเล็ก
เอา
เฮ้ยพวกนายนอนกันเร็วจังเลยอ่ะนี่โซล่าละให้
การกดแอปเปิล
เอ๊ะ
การยืนแอปเปิลตอนกำลังจะหลับ
มันเข้าใครวะไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โซล่ายังไม่ตื่นไงให้โซล่าตื่นกันเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่
ตื่นเข้า
ทำไม
ถ้าเกิดพี่ไม่นอนอีกตัวข้างหลังมันจะมาตีพี่นะ
เร็วๆเกมรีบนอนเถอะนะ
แปลกจังเลยนอนละค่ะ
รีบนอน
สติ๊กเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ โซล่าเห็นไหมโซล่าเห็นไหม โซล่าหัวใจเราลงไปลงตะตุ่มเมื่อกี้ เรากำลังจะเดินเมื่อกี้เรากำลังจะเดินด้วยโซล่าได้เห็นใช่ไหม